ครับลองอีกครั้งครับใส่สนูใหม่ครับสนูใบคิมรุ่นผมครับ ผมมาปล่อยกันเลยครับ ครับ โอ้ยโน่นครับ มาแล้วครับ โอ้ไปแล้ว เอียงไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ครับกล้องเต็มๆครับลมไอ้ลมครับ โอ้โห ลมหัวแรงมาลมก็โชกแรงมาพอดีครับเมื่อกี้ครับ โอ้โห โอ้เสียง เสียงเพี้ยนเลยครับ โอเคครับลอง มุมด้านหน้าบ้างครับ ครับมาดูที่ผูบ้างครับโอ้โหดูครับ ว่าวเอียงแล้วครับ ลมกระโชกแรงมากครับ โอ้โหเสียงสนูไม่ไหวครับ แต่ลมเบาๆโอเคครับนี่ลมแรงโชกแรงครับ แหม โอ้โหเสียงลงเลยครับ <laughs> เสียงสนูยานเกินครับ ต้องขึ้นกว่านี้ครับ ลมแรงมากครับ ลมกระโชกแรงครับ โอเคครับ ทดสอบสนุกครับ ไม่ไหวครับวันนี้ครับ โอ้เอาสนูขึ้นใหม่ครับ สนูมันยานเกินครับเมื่อกี้ครับ โอ้ลมมาเป็นพักๆครับ เธอดีครับใบครีมรถผมครับ มีสะดุดครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเอาว่าวลงกันครับ ลมก็ดีครับอากาศดีครับอากาศมีแดดเริ่มมีแดดแล้วครับ ลมดีแต่ลมมาเป็นพักๆครับ ครับเดี๋ยวว่าวลงกันครับ ครับมาว่าวลงกันครับ ลมดีครับลมดีแดดดีครับวันนี้ครับ ลมเริ่มแรงมาครับ โอ้ลงไปโชคแรงครับ โอ้ลมดีมากครับวันนี้ครับอากาศก็ดีแล้วครับแดดออกแล้วครับ ลงแบบนิ่มๆเหมือนเดิมครับ นี่ครับสนูใบครีมนุ่นผมครับโอ้โห ก็ดังก็ใช้ได้อยู่ครับแบบโอ้โหลมแรงก็ ใช้ได้อยู่ครับวันนี้ลมแรงหน่อยครับ ผมไปโชคแรงครับวันนี้ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับกราบขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ กราบขอบคุณครูอาจารย์ว่าทุกท่านครับ คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ